ค่ะจังหวัดมหาสารคามนะคะได้นำหน่วยงานราชการแพทย์พ่ออสวและก็คลินิกเกษตรเคลื่อนที่ออกให้บริการประชาชนฟรีที่ตำบลหนองบัวสันตุอำเภอยางศรีสุราษฎร์เพื่อให้ความสะดวกในการรับบริการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนค่ะ
พี่พี่มันมีข่าวสามข่าว
ที่โรงเรียนบ้านหนองแวงตำบลหนองบัวสันตุอำเภอยางศรีสุราษฎร์นะคะนายนพวัฒน์สิงห์ศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม
ข่าวสองมีข่าวสาม ข่าวเด็กมีครับนี่นะ ข่าวสามเด้อ ข่าวสองตัด
พร้อมด้วยนางพุ่นทรัพย์สิงห์ศักดานายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามหัวหน้าส่วนราชการ
ครับแรกสิบจุดหนึ่ง เบรกสอง
นายอำเภอยางศรีสุราษฎร์ข้าราชการคณะแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ทั้งจากจังหวัดมหาสารคามและอำเภอยางศรีสุราษฎร์นะคะได้ออกหน่วยบริการประชาชนตามโครงการเยี่ยมเยือนประชาชนจังหวัดมหาสารคามหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พ่ออสวและก็โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่
ภาพภาพไปเลยพี่
ซึ่งบูรณาการร่วมกันในการเปิดให้ประชาชนที่อยู่ห่างไกลการคมนาคมบ่สะดวกฟรีนะคะเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนและก็บรรเทาทุกข์ของประชาชนในเบื้องต้นโดยมีการแจกจ่ายทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ยากจนแจกจ่ายสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค
ไปจับ จับกัญชาได้ไหม เห็นภาพไป กัญชาสี่ร้อย บึงกาฬ เห็นปะ เอ้าเขาจะเดิน เออบึงกาฬมึงต้องขอขอเบรกนะ
การเปิดให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่จากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นะ เดี๋ยวมึงดีๆมึงสิไปรีเจ็ดไหม
การเปิดให้บริการของหน่วยงานราชการทั้งในจังหวัดมหาสารคามและอำเภอยางศรีสุราษฎร์กว่าห้าสิบหน่วยงานการเปิดให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปและโรคทางทันตกรรมจากหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดมหาสารคามและการให้บริการด้านสุขภาพแก่ประชาชนโดยบ่คิดค่าใช้จ่ายค่ะ
ท่านมาติ